สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีที่หกที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยคล้อยตามเรานั่นเองครับ นั่นคือการทำให้ผู้อื่นพูดถึงความสำเร็จของเขา เรามักจะสังเกตเห็นคนที่เขาพูดอยู่คนเดียวนะครับ เขามักจะต้องการจูงใจผู้อื่นให้เห็นไปในทิศทางเดียวกับเขา ดังนั้นนะครับ การที่เรานะครับเลือกที่จะฟังเขาด้วยน้ำใสใจจริงนะครับแล้วก็คอยสนับสนุนความคิดเห็นของเขาอย่างเต็มที่เนี่ย มันจะทำให้เขาเนี่ยกลายมาเป็นคล้อยตามเรานะครับ เพราะเราทุกคนนะครับก็ต่างอยากจะพูดเรื่องราวความสำเร็จต่างๆของเรามากมายเนี่ยครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการนะครับ เราต้องอย่าลืมนะครับว่าเราต้องการมิตรภาพที่ดี ไม่ได้ต้องการศัตรูนะครับ งั้นมันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราเนี่ยตั้งใจฟังผู้อื่น และไอสิ่งที่เราฟังผู้อื่นนะครับ มันกลับกลายมาเป็นประโยชน์ให้กับเราเป็นอย่างมากดังคำกล่าวของนักปราชญ์ชาวฝรั่งเศสท่านหนึ่งนะครับ ได้กล่าวไว้ว่าถ้าคุณต้องการศัตรูจงเก่งกล้าสามารถเหนือกว่าเพื่อนของคุณ แต่ถ้าคุณต้องการมิตรจงให้เพื่อนของคุณเนี่ยเก่งกล้าสามารถกว่าคุณ ประโยคนี้นะครับ มันทำให้ผมเข้าใจเลยว่าจริงๆแล้วนะครับ เราทุกคนเนี่ยต่างอยากเป็นคนสำคัญกันทั้งนั้นแหละครับ ยิ่งถ้าเรานะครับเก่งกล้ากว่าคนอื่นมากแค่ไหนนะครับ เราก็ควรยิ่งถ่อมตนเท่านั้นนะครับเพราะเราต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่ายิ่งเราเหนือกว่าคนอื่นมากเท่าไหร่นะครับ คนคนนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเนี่ยต่ำต้อยและก็อิจฉาริษยาเราได้นะครับ เรื่องนี้นะครับมันทำให้ผมเห็นเลยว่าการช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จและก็มีชีวิตที่ดีงามนั้นเนี่ยมันสำคัญยิ่งกว่าเราประสบความสำเร็จเสียอีกนะครับ หรือพูดง่ายๆเลยก็คือว่าการที่เรานะครับทำให้ผู้อื่นมีความสุข มันทำให้เรามีความสุขมากกว่า ก็คล้ายๆกับว่าการที่เรานะครับจะมีความสุขจากการไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยมันจะดีกว่าไหมถ้าเรามีความสุขระหว่างทางนั่นเองครับ บางครั้งนะครับความล้มเหลวในการทุกข์ทน ความอดทนต่างๆที่เราได้ฝ่าฟัน มันอาจทำให้ใครคนใดคนหนึ่งนะครับรู้สึกพอใจยิ่งกว่าชัยชนะหรือว่าความสำเร็จของเราเสียอีกนะครับ ดังนั้นนะครับเราควรอย่าอวดความสำเร็จของเราให้มากนัก แต่จงถ่อมตนไว้จึงจะได้รับความนิยมชมชอบนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ยิ่งเราถ่อมตนมากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะยิ่งไม่อวดความสำเร็จอันขี้ประติ๋วของเรา และเราจะกลับมาหันฟังผู้อื่นด้วยความตั้งใจ และเราอาจจะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ แม้มันจะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ตามนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมเองก็ไม่ขอยกตัวอย่างในหนังสือเล่มนี้นะครับ แต่ผมอยากให้ผู้ฟังทุกคนนะครับ ลองจินตนาการตามว่าถ้าใครคนหนึ่งนะครับ ต้องการให้เราคอยตามเขาคุณคิดว่าคุณอยากจะเป็นผู้พูดหรือผู้ฟังครับ ลองเลือกดูนะครับ มันไม่มีผิดหรือไม่มีถูก ถ้าในกรณีที่คุณเนี่ยเป็นผู้ฟังนะครับ คุณจะได้รับคำพูดว่าคุณลองทำสิ่งนี้สิ่งนั้นไหม ทำแล้วมันได้เงินมาก ทำแล้วมันได้ความสุขมาก แบบนั้นแบบนี้นะครับ คุณเองเนี่ยก็อาจจะคล้อยตามเขาก็เป็นได้ แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งนะครับ คุณเป็นผู้พูดเองล่ะ ฉันเนี่ยอยากทำสิ่งนั้นฉันอยากทำสิ่งนี้ ถ้าฉันได้ลองทำแล้วมันได้เงินไม่มากแต่ฉันก็มีความสุขในสิ่งที่ฉันเนี่ยชอบในสิ่งที่ฉันรักและมันได้เป็นตัวตนของฉันจริงๆเนี่ย และก็พูดอีกยืดยาวเลยนะครับคุณเองก็อาจจะชอบเขาก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยตั้งใจฟังคุณจริงๆถ้ามองเผินๆแล้วนะครับในกรณีแรกเนี่ยก็น่าจะได้ผลแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับคุณอยากทำแบบข้อเสนอเขาหรือแบบที่คุณคิดเองกันแน่ครับจำได้ใช่ไหมครับว่าผมบอกไปว่าเราทุกคนเนี่ยต่างอยากเป็นคนสำคัญกันทั้งนั้นดังนั้นนะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับเราควรลองให้เขาเนี่ยทำด้วยตัวเองเสียก่อนโดยที่เรานะครับรับฟังเขาอย่างตั้งใจแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าเขาต้องการคำแนะนำหรือต้องการทางเลือกที่จะปรึกษาเรานะครับตอนนั้นแหละครับเราก็ค่อยให้คำปรึกษาเขา และเขาเนี่ยก็จะคล้อยตามเราในที่สุดนั่นเองครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ผมก็จะคอยย้ำอย่างนี้อยู่เสมอนะครับถ้าเรานำสิ่งนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในทางที่ดีเนี่ยมันก็จะเกิดผลดีต่อตัวคุณแต่ถ้าคุณนะครับนำเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในทางที่ผิดมันก็จะไม่ใช่แค่เกิดผลเสียต่อตัวคุณนะครับแต่มันอาจจะกระทบต่อทุกคนรอบข้างตัวคุณเลยก็ได้นะครับสำหรับในตอนนี้นะครับขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ